ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัย พิ้งกี้ต้องถูกตัดผมตามระเบียบเรือนจำหรือไม่ สืบเนื่องจากกรณีดาราสาวพิ้งกี้สาวิกาไชยเดช ตกเป็นจำเลยที่สอง ถูกพนักงานอัยการ สำนักงานอัยการคดีพิเศษ สี่ ยื่นฟ้องในฐานความผิดโดยทุจริต โดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงิน เพื่อเป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกง และถูกนำตัวเข้าเรือนจำ โดยคัดค้านการประกันตัว เนื่องจากข้อหามีอัตราโทษสูง ค่าเสียหายตามฟ้องมีจำนวนมาก กรณีมีเหตุอันเชื่อได้ ว่าหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว จำเลยที่สองและจำเลยที่สาม น่าจะหลบหนี จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ยกคำร้อง และคุมตัวเข้าเรือนจำในขณะที่โลกโซเชียลมีการถกเถียงกันว่า เมื่อดาราสาวถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ แล้วจะต้องถูกตัดผมตามระเบียบเรือนจำหรือไม่ มีการรายงานต่อมาว่า ขณะที่ผู้ต้องขังอยู่ในการพิจารณาคดี ต้องปฏิบัติตามระเบียบเรือนจำ ซึ่งมีระบุเอาไว้ว่า มาตรฐานอยู่แล้ว แบ่งเป็นนักโทษเด็ดขาดหญิง คือคดีจบต้องเข้าเรือนจำแล้ว จะไว้ผมยาวได้ไม่เกินต้นคอ หรือถ้าเกินจะต้องมัดรวบแต่พิ้งกี้สาวิกาเป็นลักษณะผู้ฝากขัง ระหว่างดำเนินคดี คดียังไม่จบ ฝากขังเอาไว้ก่อนไม่ได้ประกันตัว คนที่เป็นผู้ต้องฝากขัง จะต้องไว้ผมตามระเบียบประเพณีนิยม กรณีผมยาว เกินต้นคอก็ต้องรวบ คือยังไม่ต้องตัดก็ได้